สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในปกสลากนะฮะที่คำเหมือนกันนะครับซึ่งในงวดที่แล้วมันมีคำว่ามะขามเหมือนกันนะครับมะขามเหมือนกันนะ แต่ก่อนหน้านี้นี่มันมักจะสลับกันแค่3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเนี่ยนะแต่มันก็มี6อยู่แต่ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยหรือว่ามันจะมาแบบนี้นะครับเพราะว่า ไปเอารางวัลที่1มาสลับนะอันนี้งวดที่แล้วเป็น4 4 8 2 9 6 2เนี่ยแล้วก็0 0เนี่ยซึ่ง มันไปเอารางวัลที่1นะมาสลับกันเนี่ย6 4 4 6เนี่ย นะแถมยังมาบนตรงๆเลยนะถ้าสลับตำแหน่งกันตรงเนี้ย ก็เอาเป็นว่าในล่าสุดนะก็เอาสลับกันแบบนี้แหละซึ่งในล่าสุดมันก็มีคำคล้ายๆกันนะครับส่วนในปกสลากล่าสุดนี้ก็จะเป็นในปกแบบนี้เลยนะฮะ ปกสลากล่าสุด นี่เลยนะฮะ ก็จะเป็นชุมชนบ้าน วังต้นนะฮะนครนายกล่าสุดก็เพิ่งจะ มีสัญจรไปในปี65นะฮะนี่ นะเลขดังด้วยนะ3223นะยังไม่ออกเลยนะครับ5883นี่ก็ออกมาพร้อมๆกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับมันมักจะออกมาตามๆกันเนาะเพราะว่ามันเป็น583นี่เป็นเลขป้ายทะเบียนรถผมนะครับซึ่งนครนายกนะฮะก็ถ้าเป็นคำเดียวกันนะฮะก็ชุมชนบ้านวังต้นนะ ชุมชนบ้านวังต้น ชุมชนบ้าน วัง ต้นซึ่งก็คุ้นๆนะฮะคุ้นๆเหมือนเคยเห็นเคยนะครับได้ยินคำนี้นะครับก็จะมีนะครับในงวดของวันที่1กรกฎาคมนี่ ชุมชนเก่า นะฮะชุมชนย่านเก่าวังกดมีคำว่าวัง มีคำว่าวังซึ่งในงวดนั้นนะฮะก็1กรกฎาคมปี65 1กรกฎาคมปี65นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะก็บางทีหวยก็อาจจะไม่ออกในนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับคำว่าวังเหมือนกันในงวดนั้นเป็น9 8 1 4 1 7แล้วก็ล่าง6 1แล้วก็ มีคำว่าต้นด้วยนะครับนี่ในปกชุมชนก็คือ บ้านต้นตาลนะก็เป็นคำว่าบ้านเหมือนกันมีคำว่าบ้านเหมือนกันนะฮะต้นนะ อันนี้ก็ต้นเหมือนกันอันนี้เป็นต้นตาลอันนี้วังต้นนะครับซึ่งไปดูในงวดของวันที่ 1 ตุลานะครับปี65ก็อยู่ในปี65ทั้งนั้นเลยนะครับก็ในงวดครั้งนั้นนี่อันนี้คำว่าต้น ก็จะเป็นในที่ใน4 4 8 4 6 6 9เนาะแล้วก็50แต่มันมี2งวดเนาะในนะครับล่าสุดซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับสำหรับในทั้ง2งวดนี้นะครับถ้ามาจับมาสลับกันมันชนกันมันเห็นก็คือในที่เลข4884นะ แต่ออกยากเนาะเลข4884นี่ เนาะเนี่ยคู่เดียวนะแต่ผมก็ว่ามันออกยากจริงนะมันเลขที่ไม่ค่อยออกเลยนะ เขาว่าเป็นเลขดับนะมันก็ดับหลายงวดดีไม่ดีหลายปีแล้วนะครับเนาะล่าสุดที่ออกไปใน44884นะฮะ4884ล่าสุดปี67 67ก็67ก็ไม่มีนะฮะ น่าจะหลายปีแล้วนะครับ4884นี่ ก็ครั้งล่าสุดที่จำไม่ผิดนี่ น่าจะเป็นในที่มันออก ช่วงใกล้ๆกันกับ999หรือเปล่าเนาะ4884ใกล้กันกับงวดที่ออก99แล้วเนี่ยเหมือนผมคุ้นๆนะซึ่งล่าสุดใช่ด้วยนี่994นะตั้งแต่ในปี63เลย ครั้งล่าสุดที่เลขออก84ก็ตั้งแต่ในปี63เลยนะครับนี่มันก็มีโอกาสเพราะว่าครั้งล่าสุดนะครับนี่มันเป็น6446เหมือนกัน เนาะ ก็ไม่แน่นะเพราะว่าล่าสุดนี่ออกไปในที่ใน6 6 4 6นะฮะแล้วก็58เนี่ยซึ่งอันนี้มันก็ก่อนหน้านี่มันก็ออก46เหมือนกันแล้วมันก็มาออก84ก็มีโอกาสนะฮะมีโอกาสมีลุ้นนะฮะตั้งแต่ในปี63ยังไม่ออกเลยก็อาจจะมาออกในรอบนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นในที่เมื่อกี้มี94ด้วยนะอาจจะออก94หรือเปล่า นะฮะก็เป็นได้นะก็มีอยู่ในนี้ด้วยถ้าสลับกัน ลองนำไปสลับกันดูในตรงนี้นะถ้าเท่าที่ดูทั้งสอง คำที่มันคล้ายๆกันกับในล่าสุดก็คือมันก็จะมีในที่เด่น6เหมือนกันเลยนะครับ จะมาอีกแล้วเหรอ6 <laughs> ลูกปิงปองลูกบอลเลข6นี่หนักหนักนะฮะช่วงนี้นะก็เอามาหลายงวดก็อาจจะมาอีกก็ได้นะครับรู้สึกว่า6นี่ก็จะมาในที่ใน1 2 3 3งวดเองนะ งวดล่าสุดอาจจะมาเป็นงวดที่4ก็ได้6 0 6 9ข้าม6 1 6 9ข้าม60ไปหรือคู่เดียวอาจจะเป็น60ก็ได้นะครับหรือ62 61 62ใกล้เคียงกัน นะครับหรือ69 68เลขใกล้เคียง นะเลขพศนะฮะ6886นะก็ยังไม่ออกเลยในปีนี้หรือเปล่าออกไปยังเนี่ย เนาะ ถ้าในปีนี้เลขออกเลขเดิมจริงนะครับถ้า68บอกไปแล้วมันก็มีลุ้นนะ อย่าง เลขที่ออกไปแล้ว60 60ออกไปแล้วนะก็มีลุ้นนะแล้วก็62มีลุ้นนะครับเพราะว่า58เมื่อกี้มันก็ยังออกเลขเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในที่ใน46ด้วยนะ46กับ58ก็ออกเลขเดิมนะครับของในปีนี้นะฮะแล้วก็ในล่าสุด6หรือคู่เดียว4884นะฮะหรือก็อาจจะนำไปสลับกันอยู่ในตรงนี้ก็ได้เนาะ สลับก็อาจจะสลับเอาที่มันเด่นๆนะฮะที่มันมีเหมือนกันก็คือมันมี6มันมี8เหมือนกัน แล้วมี4แล้วก็มี9เนี่ยนะก็คือเอาเด่นๆใน68 49เนี่ยก็อาจจะสลับกันก็ได้นะครับเนาะ ลองนำไปลุ้นนะ ถ้าถามผมคิดว่าก็6ก็มีลุ้นนะที่จะมาอีกแล้วก็4ด้วยนะก็สลับกันในเรื่องนี้4 8 4 6 4 9 4 5 4 0นะครับ6 9นะหรือ6 5 6 0นะครับนะ6ไหนอีกอยู่ตรงนี้หรือ6 7 6 6 1นะหรือ6 8 6 9นะก็ลองนำไปสลับกันอยู่ในตรงนี้ถ้าตัวเลขที่น่าสนใจก็คือในชุดนี้นะฮะก็ นี่ หรือจะออกเหมือนในครั้งก่อนนะฮะ นครนายกสัญจรนะครับ ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับสำหรับในล่าสุดซึ่งข้อมูลถ้าเป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะ แต่ในงวดที่แล้วก็ออกเบอร์โทรจริงๆด้วยนะนี่46นี่นำไปตัดนะครับแล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน นะครับ ชุมชนบ้านวังต้นนะนครนายก นี่บางทีก็อาจจะออกเบอร์โทรติดต่อในตรงนี้ก็ได้นะนี่มี93ด้วยนะ พี่กัดฮะ667นะ8667ก็มีอยู่ในนี้ด้วยเนาะ เบอร์โทร8667เนาะ ก็จะมีที่ท่องเที่ยวนะครับหลากหลายไหมไม่ว่าจะเป็น โบสถ์200 ปีนะครับ โบสถ์200 ปีก็มีหลากหลายอย่างนะที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มาดูกันอีกครั้งหนึ่งเลยกันนะครับสำหรับในงวดที่แล้วก็ มันก็มาสลับนะมันก็มี6อยู่นะครับแต่เสียดายมันไปเอาในตรงนี้นะครับนี่ไปเอาข้างหน้ามาอีกนะ นี่แหละนะครับไปเอาข้างหน้ามาอีกเนาะ96นี่ต้องเอารางวัลที่1มาสลับนะถึงจะได้464คำเหมือนกันนะครับปกสลากที่คำเหมือนกันนะครับมักจะออกเลขคล้ายๆกันแค่สลับตำแหน่งกันนะครับก็รอติดตามนะฮะในคลิปถัดไปแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะครับหรือใครที่รอใน2ปก2ปกในงวดที่แล้วก็เข้านะครับสลับใน2ปกสลากนี่เข้าไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะนะเพราะว่ามันออกง่ายๆนะครับที่ผมบอกว่าข้าวก็9แตกก็8งาก็5 5นะตีง่ายๆแบบนี้แหละนะครับเนาะใน2ปกสลากถ้าใคร ได้ดูคลิปนะมีอยู่นะครับนี่ นี่ง่ายๆอ่ะอันนี้ก็46ผมก็เขียนให้นะครับนี่ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็นี่ตีง่ายเลยนะครับนี่
ไม่ง่ายเนี่ย
นี่
ก็ไม่แน่นะครับ
ข้าวก็9แดกก็8งาก็5นะ <laughs> มาจริงๆด้วยนะครับเนาะอ่ะในงวดนี้ปกสลากจะมาในเลขไหนก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ